สำหรับคนที่กำลังมองหานาฬิกาสมาร์ทวอทช์ทรง Apple Watch บอกเลยค่ะว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์ที่สุดมาแรงในปี 2022 เลยทีเดียว รุ่นนี้ซีรีส์ 8 นะคะ ใส่สายง่ายเปลี่ยนจอได้แล้วตัวเรือนสวยมาก จอ Retina Full Screen นะคะ ชัดมากๆ แล้วก็แถมยังมี Screen Saver ช่วยประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ใช้ได้นานถึง 5-7 วันเลยทีเดียว ตัวนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นใหม่ที่สามารถหมุนปุ่มตรงนี้ได้เลยค่ะ ในแอปยังสามารถเปลี่ยนหน้าจอได้มากกว่า 100 กว่าแบบ และในตัวเรือน 10 กว่าแบบ ที่สำคัญเอารูปตัวเองขึ้นจอสวยๆ ได้ด้วยนะคะ รุ่นนี้มาด้วยกัน 3 สีค่ะ สี silver สี pink gold แล้วก็สีดำนะคะ ที่สำคัญตัวนี้ลำโพงชัดมากๆค่ะทุกคน ใครที่โทรเข้าโทรออกนะคะ ฟังเสียงชัดเจนสุดๆ และยังมีโหมดสุขภาพโหมดแจ้งเตือนต่างๆ ดื่มน้ำนั่งนานนะคะ หรือว่าจะเป็นการวัดการออกกำลังกายก็ยังคุ้มค่าเลยทีเดียว และที่สำคัญรุ่นนี้ใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายใส่คู่กันแบบนี้ก็น่ารักสุดๆเลยค่ะ ข้อมือนะคะ ใครที่ข้อมือเล็กไม่เป็นปัญหา เพราะว่าทางร้านแถมสายฟรีถึง 2 เส้น แล้วก็ผู้ชายก็ใส่ได้พอดีมือสุดๆแบบนี้เลย เลือกกันเลยค่ะ 3 สีชอบสีไหนดี